ผม Jumbo Fordism นะฮะวันนี้จะพาทุกคนมาชม Ford Ranger รุ่น XLS Gear Auto ในราคา 879,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้นะฮะเรากำลังจะส่งมอบนะครับเราจะพาทุกคนไปดูกันครับว่ารถคันนี้เราแต่งอะไรบ้างนะฮะ มาชมด้านหน้าก่อนเลยนะครับเราได้เปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านี่ FORD Ford ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัว LED 3 จุดตรงนี้ที่เป็นสีส้มนะฮะแล้วก็บางคลิปอาจจะเห็นเป็นสีขาวอันนี้สามารถเลือกได้นะไฟหน้าของรุ่น XLS เนี่ยนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ LED ซึ่งมีไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัว C ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เราครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะครับการครอบไฟหน้าในไฟรุ่นนี้นะครับอาจจะไปบังในส่วนของไฟ Daytime นะฮะนิดนึง นะฮะแต่ก็ยังคงความสวยไว้อยู่นะครับด้านล่างนะฮะเราใส่สเกิร์ตใหม่ให้นะครับเป็นสเกิร์ต Y ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านล้วนเลยนะฮะ ซึ่งลูกค้าบอกว่าชอบสีดำด้านนะครับล้วนเลยนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยตรงช่วงตรงนี้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ในชิ้นงานปกติของสเกิร์ตตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้นะฮะ ขนาด 6 นิ้ว นะครับแล้วก็นะครับมีการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะฮะตัวนี้ เราเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ตัวนี้นะครับล้อแม็กเป็น offset -24 นะฮะจะทำให้ล้อเนี่ยยื่นออกมา จากตัวถังรถยนต์นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง All Terrain นะครับหรือยางซูมเป็นของ Sumac Tire นะฮะ ตัวนี้นะครับขนาดไซส์ยางนะครับจะอยู่ที่ 27555 R20 นะครับ ใส่ ไซส์นี้แม็กประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องยกรถนะฮะ นะครับก็ยังคงขับขี่ได้ นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูตรงด้านข้างตรงนี้นิดนึงครับว่าเราใส่ล้อแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะยืดออกมาประมาณไหน ล้อจะยืดออกมาจากซุ้มล้อนิดนึงนะฮะ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ความชอบถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้เลยพ้นซุ้มมาเนี่ยก็เลือกเป็น-18นะครับ offset -18 หรือ offset 0 ก็ได้ นะฮะ นะครับแล้วก็ใส่ราวหลังคานะฮะแบบนี้เลยนะครับสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะครับซึ่งราวหลังคาตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว Wildtrak นะฮะ แล้วก็นี่ฮะใส่เบ้ารองมือจับนะครับเวลาเราเปิดประตูเนี่ย นะครับเราจะเอามือสอดเข้าไปเนี่ยเบ้าตัวนี้จะช่วยป้องกันเล็บมือขูดตัวถังได้นะฮะซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย นะครับครอบฝาถังน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ นะครับแล้วก็มีการ ติดสติ๊กเกอร์นะครับที่เป็นอักษร Ranger ตัวนี้นะครับตรงท้ายกระบะ ด้านหลังนะครับเรา เปลี่ยนไฟท้ายใหม่ นะครับเป็นแบบ Full LED กันเลยนะฮะแล้วก็ครอบ ไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือครอบฝาท้ายนะครับตัวนี้จะแต่งในออกเป็นสไตล์แบบอเมริกันอเมริกันเลยนะฮะ เป็นอักษร Ford ใหญ่ๆนะครับตรงฝาท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็อักษรอะคริลิกตรงนี้นะครับ Ranger ซึ่งปกตินี่ จะเป็นอักษรที่ นูนต่ำ คือนูนเข้าไปนะฮะอันนี้เราทำการ เอาอักษรอะคริลิกมาใส่ทำให้มันนูนออกมานะครับก็เพิ่มมิติให้กับฝาท้ายมันดูเท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะฮะ ภายในนะฮะเราติดตั้งนี่ตัวนี้ครับ Ford Performance นะครับตรงนี้เป็น Scuff Plate นะครับซึ่งสามารถกันรอย ขูดขีดนะฮะหรือว่ารอยเท้าเหยียบตรงชายบันไดตรงนี้นะฮะ ครับแล้วก็ออปชันอื่นนะครับก็ยังคงเป็นเดิมๆนะครับจากสเปคโรงงานไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็เกียร์นะฮะเกียร์6 speed นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเกียร์ Torque Converter นะฮะ ครับโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเราแถมชุดแต่งแบบนี้ให้ฟรีๆเลยนะครับใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทนะครับอันนี้ สำหรับแต่งแบบนี้นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเซลล์จัมโบ้ได้นะครับ